สวัสดีครับ สมาชิกพี่น้องผองเพื่อนทุกท่านนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็ นำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง ที่มีเนื้อ เรียกว่าสีดินดิบนะ สมาชิกหลายท่านถามพ่อใหญ่มหามาว่า พระสมเด็จเนี่ย ทำไมสี ออก ไม่เหมือนกัน ก็แล้วแต่คนชอบนะเพื่อนสมาชิกพระสมเด็จบางองค์ ท่านก็เอาไปล้าง นะครับไปล้างผิวออกนะ สาเหตุที่การล้างผิวพระออกเนี่ยเท่าที่พ่อใหญ่มหาถามเพื่อนสมาชิกดูนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านก็ เล่าให้ฟังว่าแล้วแต่คนชอบท่านว่าอย่างนั้นนะครับบางทีเขาก็รู้แหละว่า พระน่ะเป็นพระแท้นะครับแท้เขาอาจจะไม่นิยมแต่ว่าเป็นพระแท้แน่นอนท่านอาจจะ อยากดูเนื้อสีวรรณะต่างๆพระไม่ล้างก็สวยนะเพื่อนสมาชิก ดำคล้ำสีมะกอกสุกสีดินดิบสีบอบช้ำหรือว่าสีจะออกเหมือนกับแตกลายงาแตกลายสังคโลก พวกนี้ ก็อยู่ที่ว่า เราชอบแบบไหนนะ ถ้าล้างออกเนื้อพระก็จะ ออกให้เห็น เนื้อด้านใน เนื้อด้านนอกผิวออกนะเพราะว่า150ปีก็ยุคปลาย170ปียุคกลาง190ถึง200ปีก็ยุคต้นๆนะ ก็ธรรมดาแล้วก็ผิวพระเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะเพื่อนสมาชิกมี เรียกว่า22 23สีดังที่พ่อใหญ่มหาเคยกล่าวมานะถ้าใครติดตามพ่อใหญ่มหาเนี่ยไปดูย้อนหลังได้นะ สีต่างๆมีสีอะไรบ้างนั่นแหละเคยบอกมาแล้วนะครับ คือเราก็รู้แหละว่าสีต่างๆไปตามนั้นแหละแต่บางท่านอยากจะดูว่าเนื้อ ที่ชอบพูดว่าปูนเปลือกหอย สุกปูนเปลือกหอยดิบเนี่ยเปลือกหอยสุกท่านก็พูดว่าเอาหอยทุกชนิดไปเผาใช่ไหมเผาแล้วก็มาบดสับโขลกละเอียดก็จะขาว นะอย่างบางคนพรมเนี่ยเนื้อจะออกขาวเหมือนสำลีเลยอย่างเงี้ยเราอย่าไปตีบอกว่าเป็นพระใหม่นะ ปูนเปลือกหอยเนี่ยขาวเหมือนสำลีเลยนะ แล้วก็วันเวลาผ่านไปเนี่ย150ปี170ปี200ปีก็ถูกอากาศ ถูกความร้อน ถูกความร้อนก็พองถูกความหนาวก็ยุบนะ เรียกว่าผิวเนื้อถูกแดดถูกความอับความชื้นก็จะแดงคล้ำดำเขียวออกไปต่างกันนะเพื่อนสมาชิกนะ เอาแบบนั้นดังนั้นถ้า ปูนเปลือกหอยดิบเขาจะไม่ไปเผาก็จะมาบดโขลกให้ละเอียด โดยเฉพาะเราเห็นสีพระสมเด็จที่ออกมาสีแดงสีน้ำหมากสีเรียกว่า หรือว่าสีออกจะมะกอกสุกเนี่ย <coughs> หรือสีเมล็ดพิกุลหรือสีดอกจำปาหรือสี เรียกว่าช็อกโกแลตอ่อนๆอย่างเงี้ยนะ สีช็อกโกแลตอ่อนๆบางท่านก็บอกว่าสี เรียกว่าสีฟักทองอย่างเงี้ยสี เหลืองขมิ้นอย่างเงี้ยเพื่อนสมาชิกหรือว่าสีก้านมะลิแห้งอย่างเงี้ย นะ คือผิวท่านนี่จะเป็นไปตาม ความร้อนความอับความชื้นอยู่ในสภาพ การใช้ก็อีกแบบหนึ่งไม่ผ่านการใช้เก่าเก็บเก่าใช้เขาก็พูดไปแบบนั้นนะ อันนี้เป็นเรื่องจริงเพื่อนสมาชิกโดยเฉพาะปูนเปลือกหอย ดิบเนี่ยที่เขาไม่ไปเผานะที่เขานิยมเอามาบดแล้วก็ โขลกสับบดให้ละเอียดเนี่ยมาผสมกับมวลสารเนี่ย ดูท่านจะออกสีจะจัดจ้านมากกว่าปูนเปลือกหอย สุกนะปูนเปลือกหอยเนี่ยเอาไปเผาแล้วมาบดสับโขลกให้ละเอียดเนี่ย คือเขาจะ ผสมถูกความร้อนถูกความชื้นเนี่ยเขาจะออกสี เรียกว่าสีกาบหมากนะ สีคล้ายๆกับสีมะกอกสุกนะก็จะออก ดำคล้ำไปเลย ผิวด้านนอกนะเมื่อเราล้างออกนี่ก็จะเห็นขาวเนื้อขาวด้านในนะ ส่วนสี ปูนเปลือกหอยที่ไม่ผ่านการเผานี่ คือเมื่อนานวันเข้านานวันเข้านี่เขาจะออกแดงๆนะ ออกเนื้อเขาจะออกแดงเขียวดำขาว สภาพ ผิวเขาเนี่ย จะแห้งแกร่ง แล้วจะออก เหมือนสีออกแดงๆเหมือนเปลือกหอยเลยพ่อยมหาก็เคยนำมาลงให้ดูเปรียบเทียบว่า เปลือกหอยจริงๆกับพระสมเด็จ ปูนเปลือกหอยที่ไม่ผ่านการเผานี่เมื่อวันเวลาผ่านไปเป็นร้อยปีนี่ กายภาพเขาจะเหมือนเปลือกหอยจริงๆนะเพื่อนสมาชิก เป็นแบบนั้น แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะดูเนื้อด้านในก็ พ่อยมหาแนะนำ ไม่ต้องเอาไปแช่น้ำส้มสายชูนะล้างอย่างอื่นนะนี่ล้างง่าย ไม่เหมือนกันล้างยากก็ไม่เหมือนกัน ถ้าอย่างอื่นแต่พ่อยมหาจะนิยมเอาน้ำส้มสายชูมาใส่แก้วแล้วก็เอาแปรงซึ่งวันเราแปรงใหม่ๆนะ ชุบน้ำส้มสายชูแล้วค่อยมาสะกิดมาปัดออกค่อยๆเนี่ย โอออกในบัดดลเลยนะท่านจะรู้เลยว่าใครเคลือบผิวมาใครไปอบไปทอดไปเวฟไปหมักไปตากมานี่รู้เลยนะ รู้เลยเห็นกันชัดๆเห็นแบบ พระตกแต่งผิวมาเนี่ยเห็นชัดเลยเจอน้ำส้มสายชูนี่แค่ปาดสะกิดนิดเดียวนี่โอ้โหหลุด ยุ่ยออกหมดเลยนะเพื่อนสมาชิก ถ้าพระแท้เนี่ย เขา ก็จะคงไว้ซึ่งเนื้อแล้วก็จะเห็นความแตกต่างนะ ปูนเปลือกอย่างเงี้ยอย่างองค์เนี้ยพ่อใหญ่มหาก็เอาแปรงซุปน้ำส้มสายชูมา สะบัดออก แล้วเราจะเห็นเนื้อนะ คือถ้าหากว่าพระโรงงานพระเลียนแบบพระฝีมือมาเนี่ยเนื้อพวกนี้หลุดออกไปหมดเลยนะเพื่อนสมาชิกหลุดออกไปหมดเลยเนี่ย ไม่คงทนหรอกครับเพราะว่า ทำ10-20 ปีหรือว่า ไม่ถึง50 ปีหรือว่าเพิ่งทำอาทิตย์ก่อนเนี่ย มาเจอ กระบวนการล้างเราจะเห็นเนื้อนี่ยุ่ยหลุดไปหมดแต่ถ้าพระเป็น100 ปีอะนะอย่างต่ำ150 ปีเนี่ย ถ้าเป็นปูนเปลือกหอยแท้เนี่ยเขาก็จะผ่าน ลมผ่านอากาศผ่านหนาวมาพอสมควรเนี่ยเมื่อมาเจอกระบวนการธรรมชาติที่เราล้างเนี่ยเขาก็จะคงเนื้อไว้อย่างนี้นะเพื่อนสมาชิกอย่างเงี้ย เห็นไหมครับนี่เราดู องค์นี้ผ่านการล้างมา อย่างที่พระยมหาบอกเบื้องต้นว่าแล้วแต่ใครจะชอบนะ ถ้าชอบล้างท่านก็ล้างไม่ล้างท่านก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องล้าง นะ ถ้าท่านมีพระหลายองค์นี่ท่านล้างดูก็ได้นะอย่างพระยมหานีมีสมเด็จหลายองค์ก็ล้างสักองค์สององค์ นะเพื่อให้ดูผิวอ่ะนะถ้าเราไม่พิสูจน์ถ้าเราไม่ทดลองถ้าเราไม่แยกแยะเหมือนนักศึกษาแพทย์ผ่าศพศึกษาเนื้อด้านในอ่ะ เราอยากจะรู้ว่ามนุษย์มีกายภาพยังไงบ้างอ่ะก็ต้องผ่าเห็นไหม ผ่าเราก็จะได้ดู เหมือนเราอยากศึกษาพระสมเด็จเรามัวแต่ไป ฟังคนเล่าดูคน บอก มันก็อีกแบบหนึ่ง ถ้าเรามีพระสมเด็จอันไหนคาใจอันนั้นไม่คาใจ เมื่อไม่คาใจแล้วนี่เราอยากจะดูเนื้อด้านใน ก็นี่แหละทำอย่างที่พระมหาบอกเนี่ยนะอย่างองค์เนี้ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับดูเส้นบังคับพิมพ์ อย่างเงี้ยอย่างพระมหาบอกแล้วนี่ถ้าเซียนเขาเห็นเรา พระเราเป็นพระแท้นี่ถ้าหากว่าเขา ดูเราแล้วเราไม่มีฐานสังคมไม่มีชื่อเสียงไม่มี คนรู้จักเนี่ย พระเราแท้เขาก็บอกว่าไม่แท้นะ เขาจะซื้อพระในกลุ่มในสมาชิกในเพื่อนในบริวารในคนรู้จักเขานั่นแหละนะ เนี่ยอย่างเงี้ยถูกพิมพ์เลยนะ เขาก็จะบอกว่าผิดเนื้อ แต่ถ้าของเราถูกเนื้อ ไปเขาก็บอกว่าผิดพิมพ์นะ เนื้อถูกพิมพ์ผิด พิมพ์ผิดเนื้อถูกก็อยู่อย่างเงี้ยนะ ดังนั้นเราอย่าไปอาศัยพวกนี้เราดูอย่างเนี่ยเส้นเนี่ย เส้นนี้ตรงขึ้นไปเขาก็บอกว่าถูกพิมพ์ถ้าให้เซียนดูเขาก็บอกว่าผิดเนื้อเนี่ย อันที่จริงเส้นนี้จะตรงหรือไม่ตรงเนี่ยไม่ได้เป็นประมาณนะเขาก็หาเรื่องพูดไปแบบนั้น ให้เพื่อนสมาชิกได้เข้าใจตามนี้นะครับ อย่างพ่อใหญ่มหานี่ไม่วิตกกังวลพวกนี้เพราะว่าเรามีองค์ความรู้เรารู้ว่าพวกนี้จะมาแบบไหนนะ เนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนๆอย่างองค์เนี้ย พอล้างออกเราจะเห็นชัด ดูด้านบนเห็นไหมครับ ผิวด้านบนเขาก็จะมาแบบนี้เห็นไหมครับอย่างนี้เขาไม่ตึงนะไม่ตรงไม่ตึง ก็จะ ยุบย่นหดนะ ยุบย่นหดก็จะมาอย่างเงี้ยเห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่ความงาม พ่อใหญ่มหาล้างพระล้างหลายองค์นะ ไม่ต่ำกว่า10 กว่าองค์นะเพื่อนสมาชิกล้างดูเนี่ย ล้างออกแล้วก็จะเห็นเนื้อลักษณะดังที่บอกมาเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะให้ดูกล้องขยายนะเพื่อนสมาชิกนี่จะ โอ้โหแบบนี่อย่างเงี้ยดูผิวหลายคนชอบผิววันหน้าพระอย่างนี้เลยนะเนี่ยรอยปูไตเห็นไหมครับ อันนี้เรียกว่าบ่อน้ำตา เห็นไหม เนี่ยดูรอยปริแยกดูรอยแตกเนี่ยอย่างเงี้ย ดูผิว ธรรมชาติเพราะล้างออกก็จะเป็นอย่างเงี้ย นะ อย่างเงี้ยมวลสารเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย มวลสารในเวลาปาดนะอย่างเงี้ยปาดเนี่ยนี่ด้านหน้าใช่ไหมครับปาดไปอย่างเงี้ย นึกภาพออกใช่ไหมครับปาดไปอย่างเงี้ยถ้าก้อนมวลสารก้อนใหญ่เม็ดใหญ่ก็จะโยไปตามการปาดอย่างเงี้ยนี่คือความเป็นธรรมชาตินะ พ่อเจมหาบอกว่าหนึ่งเราดูความเก่าก่อนอย่างนี้พระยุคปลายแน่นอนองค์เนี้ยยุคปลาย150 ปี เราของหลวงวิจารณ์150 ปีเนี่ย วัตถุโบราณ1 ชิ้น150 ปีเก่าจะประมาณไหน เมื่อเรารู้ว่า150 ปีก็เก่าประมาณนี้เมื่อเก่าประมาณเรามาดูมวลสาร เมื่อมวลสารได้แล้วก็สุดท้ายคือพิมพ์นะ พ่อใหญ่มหาจะดูหลักๆนะเพื่อนสมาชิกอันดับแรกดูความเก่าก่อนถ้าเขามาบอกเราว่าเป็นพระสมเด็จแท้แล้วก็ดูความเก่าท่านสังเกตท่านพิจารณาท่านจับท่านพลิกท่านวางใส่มือขยับนิดหน่อยหนักหน่วงหนาบางตื้นยังไง ท่านดูใช่ไหมดูความเป็นธรรมชาติ นะ แต่ละยุคกี่ปีเมื่อได้ยุคได้กี่ปีแล้วก็มาดูว่าธรรมชาติมันไปด้วยกันไหมอบทอดแช่เวฟหมักตากมาเนี่ยท่านรู้ท่านมองออกถ้าคนมีประสบการณ์เหมือนพ่อใหญ่มหาเนี่ยมองออกใช่ไหม โอเคธรรมชาติได้นะได้เลยนะเนี่ยเมื่อได้แล้วก็มาดูมวลสารมวลสารหลักมียังไงบ้างนะ ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเห ดินเจ็ดป่าดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสาดินหลักเมืองหินศิลาสุคุณหินแร่ทองอย่างเงี้ย เป็นยังไงบ้าง เมื่อได้ครบกระบวนการมวลสารที่พึงจะมี แล้วก็มาดู พิมพ์นะ เนี่ยพ่อใหญ่มหาจะดูแบบนี้แล้วจะให้เพื่อนสมาชิกได้ดู กล้องขยาย ขยายก็ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะ <laughs> แต่ว่าด้วยความชอบเราเนาะ ความชอบก็อยากจะมาแบ่งปันให้มา ดูกับเพื่อนๆสมาชิกเป็นยังไง เราไปดูด้วยกันนะครับ แท้ไม่แท้เนี่ยเรา ให้ดูที่องค์พระนะเพื่อนสมาชิกเราอย่าเพิ่งไป ตัดสินว่าพระนี้อยู่กับ คนธรรมดา อย่างพ่อใหญ่มหานี่ไม่มีทางที่จะแท้นะ ส่วนมากเราจะตัดสินทางสังคม นะเรียกว่า ตัดสินโดยนิตินัยนะ ไม่ตัดสินโดยพฤตินัยนะ ศาลเนี่ยท่านยังตัดสินด้วยระบบรัฐศาสตร์แล้วก็นิติศาสตร์นะเพื่อนสมาชิก ศาล จะเป็นศาล ขั้นต้นฎีกาสูงสุดหรืออุทธรณ์เนี่ยขั้นกลางนี่ก็ ท่านจะตัดสินด้วย นิตินัยแล้วก็พฤตินัย เหมือนศาลรัฐธรรมนูญตัดสินนะ <laughs> พูดนี้เข้าเหตุการณ์หน่อยศาลรัฐธรรมนูญตัดสินใช่ไหมท่านไม่ได้ดูนิตินัยอย่างเดียวนะท่านดูพฤตินัยอย่างพฤตินัยนี่หมายความว่า สภาพแวดล้อมสังคม สมัยก่อนเขาจะเรียกว่าจารีตประเพณีนะ จารีตประเพณีเป็นกฎหมายนะเพื่อนสมาชิกในสมัยก่อนนะ กฎหมายที่เป็นลายลักษณ์อักษรยังไม่มีใช่ไหมเราก็ต้องตัดสินด้วยจารีตประเพณี จารีตประเพณีนี่แหละบางครั้งเราก็เรียกว่าเป็นกฎหมายนะคำบอกเล่าคำสอนของคนโบราณคนในชุมชนคนเฒ่าคนแก่เนี่ยทำไปเล่นไปนะเพื่อนสมาชิก นะศักดิ์สิทธิ์นะเป็นกฎหมายนะคนในสมัยก่อนพูดคำไหนก็ต้อง ชุมชนบ้านเมืองเหตุการณ์ต่างๆยังไงเขตไหน จะพูดกันยังไงก็ต้องอาศัยคนเฒ่าคนแก่เนี่ย เห็นไหม ศาลท่านก็ต้องดู นิตินัยดูพฤตินัยนะ อย่างเงี้ยเพื่อนๆดูองค์นี้เห็นไหมครับ เราดูพระพักตร์ท่านเนี่ย ให้ดูพระพักตร์ท่านเนี่ยโอ้โห เห็นไหมครับเป็นคลื่นเลยนะเนี่ย ติแยกแตกออกเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยดูหน้าอก เนี่ยลึกคม ไหลตกเห็นไหมครับ ผึ่งผาย ดูซุ้มระฆัง เนี่ยดูซุ้มระฆังข้างบนเห็นไหมครับม้วนหด เนี่ยย่นหดเหี่ยวเพื่อนๆดูสิครับนี่คือตัวอย่างนะ ลักษณะการย่นการหดการเหี่ยวต้องมาแบบนี้ เนี่ยหมดเลยนะเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ ดูด้านในซุ้มระฆังนะพระแท้ก็ต้องออกมาแบบนี้นะ เนี่ยอย่างเงี้ย ทุกส่วนนะครับเนี่ยก้อนผงพุทธคุณเนี่ย ย่นหดเหี่ยวเนี่ยก้อนผลพุทธคุณเห็นไหมครับ ย่นหดเหี่ยวเห็นไหมครับ เนี่ยดูพิมพ์ เส้นตรงเลยนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูแบบใกล้ๆก่อน คือ ผิวพระแล้วแต่คนชอบนะคนชอบล้างก็ล้างดังที่กล่าวมานะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องล้างนะ นี่เห็นไหมเพื่อนๆเม็ดแดงเม็ดดำอย่างเงี้ย แร่ธาตุกายสิทธิ์ครบนะ เนี่ย ย่นหดเหี่ยวเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย ดูเส้นบังคับพิมพ์ เนี่ยสวยงามดูการแตกการลาน เนี่ยการแตกการลานของผิวพระ ดูบางครั้งเรียกว่าแตกรากผักชีนะเพื่อนๆอันนี้พ่อใหญ่มหาเท่าที่คุยมานะเพื่อนสมาชิกการแตกเนี่ยแตกลึกแตกหนา ลึกหนาไม่เป็นประมาณนะจะแตกลึกแตกหนานี่ไม่ถือว่าเป็นประมาณแต่ว่าเป็นความงาม เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูก้อนผงพุทธคุณเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยแตกลึกเห็นไหมครับแตกลึกแตกหนาก็อยู่ที่ว่าพระท่าน มวลสารท่านมายังไงหลายท่านนี่ไม่ชอบพระสมเด็จที่แตกลึกแตกหนาอย่างนี้นะ ก็ไม่ว่ากันนะครับไม่ชอบก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ย แตกลึกแตกหนาอย่างเงี้ยดูสิครับ ก็ เหมือนสายลาวาน่ะ เป็นล้านปีเห็นไหมผิวโลกก็แตกก็ต้องอย่างนั้นเนี่ยถูกแล้ว เป็นล้านปีความเก่าก็ต้องแตกได้เห็นไหมอย่างเงี้ย แตกอย่างนี้แสดงว่าเก่าทันยุคเลยนะ มวลสารนี่มันแห้งแกร่งมันก็แตกปริออก ท่าน หลายคนไม่ชอบว่าแตกลึกแตกหนา โอ้ อันนั้นคือก็แล้วแต่ข้อมูลนะท่านได้ข้อมูลมายังไงท่านก็ต้องเชื่อไปตาม อย่างเงี้ยชอบแตกบางๆสวยๆอ่อนช้อยโอ้ยอันนั้นทำง่ายนะ ทำง่าย แต่ธรรมชาติเนี่ยโอ้โห เป็นร้อยปีเนี่ยไม่ธรรมดาอย่างเงี้ยเพื่อนๆสมาชิกเนี่ย ถ้าพ่อใหญ่มหาไม่ล้างออกจะไม่เห็นลักษณะอย่างนี้นะเนี่ยอย่างเงี้ย ดูผิวนี่ บางท่านก็เรียกว่าผิวงาช้างอะนะโบราณท่านว่าเนี่ย เป็นร้อยปีอย่างนั้นแหละครับที่เกิดขึ้นได้ดูซุ้มระฆังเห็นไหมครับ นี่คือคราบน้ำมันตังอิ้วนะ เนี่ยคราบน้ำมันตังอิ้วทั้งนั้นแหละครับนี่ก้อนผงพุทธคุณ เนี่ยความงาม เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ดูผิวนะ ย่นหดเหี่ยวเหมือนผิวคนแก่ไหมอย่างเงี้ยเห็นไหมครับย่นหดเหี่ยวเนี่ย ลานเนี่ยย่นหดเนี่ยผิวคนแก่อย่างเงี้ยไม่เหมือนผิวเด็กๆอย่างเงี้ย ที่เราดูว่าทำไมพระสมเด็จบางองค์เนี่ยผิวมันผิวคนแก่ก็นี่แหละครับดูอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ย ย่นหดเหี่ยวอย่างเงี้ยดูซุ้มระฆังเนี่ยอย่างเงี้ย ผิวคนแก่ก็ย่นหดเหี่ยวอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เรามาดูด้านหลัง เนี่ยด้านหลังความงาม ความเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ ดูการแตกการลาน การย่นการหดเห็นไหมเพื่อนๆนี่ ขอบก็จะปีออกเนี้ยขอบข้าง เมื่อปีออกเราจะเห็นการปาดเนี่ยรอยปาดเห็นไหมครับรอยปาดรอย วัตถุอุปกรณ์บางอย่างปาดเห็นไหมเป็นเส้นเนี่ยเหมือนกาบหมากปาดอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะ เนี่ยเราจะเห็นไหมครับเนี่ยบ่อน้ำตา มวลสารด้านในยุบลงไปบ่อน้ำตาก็จะคมเห็นไหมเพื่อนๆหลุมปากหลุมก็จะคมนะคมกริบเลยนะ เนี่ยพระแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะปากหลุมก็จะคมอย่างนี้เลยนะ เรามาดู ด้านข้างเห็นไหมครับด้านข้างเนี่ยเม็ดแดงนะมวลสารที่เพิ่งมีเม็ดดำเม็ดแดงนะครบเนี่ย มวลสารบังคับที่ท่านชอบเรียกมวลสารที่เพิ่งจะมีนะ ไม่มากก็น้อยต้องมี ก็ต้องส่องหาให้เจอนะ นี่เห็นไหมก็ฝังอยู่ด้านในอย่างเงี้ย ขอบข้างก็จะไม่มนก็จะคมๆบางๆเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยขยุกขยิกคมๆบางๆเห็นไหมครับเนี่ยคมๆการปาดเห็นไหม เราดูทุกข้างดูทุกมุมนะ ให้เพื่อนสมาชิกได้เห็น นี่ เห็นไหมครับมวลสารที่หลุด โยไปตามการปาดเห็นไหมครับเนี่ยคือ เรียกว่าบ่อน้ำตาจะคมเห็นไหมคมมากเลยเวลาปาดไปอย่างเงี้ย ท่านจะหลุด โยไปตามการปาดเนี่ยเม็ดแดง เม็ดแดง เพื่อนๆดูเห็นไหมครับ ความงาม เพื่อนๆสมาชิกดูแลเป็นไงบ้างครับองค์นี้ถูกอกถูกใจฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ